คุยงานอยู่ผมรู้ว่าผมเหยียบเส้นแดงผมถอยให้ได้คุณก็บอกสิครับว่าผมถอยได้อ่ะ คุณล็อกล้อผมทำไมเนี่ยก็บอกกัน หากินแค่นี้เหรอครับ ผมแค่คุยงานแป๊บเดียวก็ผมนั่งอยู่ในรถเนี่ยก็แค่บอกว่าเอ้ยขยับหน่อยได้ไหม แค่จอดคุยงานแป๊บเดียวนี่โอ้โหเกินไปละ นี่เอาผมถ่ายไว้หมดแล้วผมถ่ายหมดเอาปลดล็อกปลดล็อกให้ผมเอาไปเอาไปเสร็จไป เอาไปเสร็จไป
คุณเปิดให้ผมดูดิ
ไปเสร็จไปเนี่ยไปเสร็จผมไปจ่ายแล้วผมเดินไปจ่ายแล้ว เพราะว่าไปรษณีย์มันก็อยู่แค่นี้เอง ผมอยู่ในรถกำลังคุยงานอยู่แค่ตักเตือนกันมันไม่ใช่ไง
ทั้งหมดนะครับคนจะอยู่ในรถก็ไม่อยู่ในรถนะครับตำรวจก็สามารถที่จะล็อกได้
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ดุลพินิจตำรวจครับแต่ว่าเอาผมก็คุยในแง่ของผมแหละ
สี่หนึ่งห้านะครับจอดบน
อ่าผมถ่ายผมถ่ายผมถ่ายไปแล้วผมถ่ายไปแล้วผมถ่ายไปแล้วไม่เป็นไร
เรียบร้อยนะ
ครับแล้วก็ไอ้คันโน้นก็โอเคแหละมันอยู่เส้นขาวแดงผมเข้าใจเนี่ยคันเนี้ย เส้นขาวแดงเนี่ย น่ะคันเนี้ยเส้นขาวแดงโดนจับแน่นอนล็อกล้อโอเคถูกต้อง แล้วมันจะมีอีกคันหนึ่งนะครับ มันจะมีอีกคันหนึ่ง อ่ามันจะมีอีกคันหนึ่งผมเห็นเบนซ์จอดอยู่เส้นม้าลายเหมือนกันเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายเลย อ้าวผมอยากรู้มาตรฐานเหมือนกันเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายนะครับ เขาจอดอยู่ม้าลายเหมือนกันแต่ทำไมคุณไม่ล็อกล้อเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายนะครับ อ่าผมเดินไปเลยมันมันกี่มาตรฐานไม่รู้นะครับแต่ผมไม่ยอมแน่นอนนะครับ นี่ครับคันนี้ก็จอดเหมือนกัน ไม่โดน
ซื้อก๋วยเตี๋ยวห่อหนึ่งไม่มีที่จอด เขาจอดแป๊บเดียวหมอก็ไม่ได้ หมอมันไม่ได้ตังค์ไงเหี้ยมันพวกเหี้ยนี่มันโคตรเหี้ยเลย
เส้นเนี้ยเป็นยังไงบ้างครับเฮีย
อ๋อมันก็ก็ปกติเขาก็มาทำทำทำตามหน้าที่เขาอะ รถที่มาจอด ขาวแดงเนี่ยเขาก็มาล็อกล้อมาเขียนใบสั่งอะไรแบบนี้แหละ
มามามาบ่อยไหมเห็นชาวบ้านบอกมาบ่อยไหม
อ๋อก็ก็ ก็ปกติแหละถ้าเขาผ่านมาเขาเห็นเขาก็ต้องทำตามหน้าที่เขาอะ
ที่ที่โดนคือขาวแดงใช่ไหมครับไม่ใช่ขาวเหลือง
ขาวแดงใช่ขาวเหลืองขาวเหลืองจอดได้อยู่แล้วเขาไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นขาวแดงเนี่ยขาวแดงทางม้าลายเนี่ยเขา
อืม
เขาก็ ล็อกล้อออกใบสั่งอยู่แล้ว
อืมเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ของตำรวจใช่ไหม
ครับเขาทำตามหน้าที่เขาแหละ
อืมแล้วส่วนตัวพี่คิดคิดว่ายังไงกับกับที่มาจอดเส้นขาวแดงแล้วทีนี้มีการถ่ายลงโซเชียลด้วยครับ
อ๋อ มันก็มาแล้วแต่เขาว่าเขา คนที่มาจอดเขาก็ต้องดูอ่ะ เขาขับรถเขาก็ต้องดูว่ามันขาวแดงเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วมันจอดไม่ได้
มันผิดอยู่แล้วใช่ไหมขาวแดง
อ่า ใช่ไหม ไม่เข้าใจเขา เขาเอะอะโวยวายก็แบบเขาก็ไม่ไม่ยอมรับไงว่าเขาทำผิดอ่ะ ใช่ไหม
นี่เฮียเคยโดนไหมหรือใครลูกค้าอะไรเคยเคยโดนไหม
อ๋อมีบางทีเขา
ลูกค้า
บางที
ที่มาจอดซื้ออะ
แต่บางทีเขามาจอดตรงขาวแดงพวกผมก็บอกเขาแหละบอกว่าให้ขยับไปหน่อยไปที่ขาวเหลืองหน่อยถ้าเกิดจอดขาวแดงเดี๋ยวตำรวจมาล็อกล้อผมก็บอกเขาแบบนี้ไง
ขาวแดงเป็นหัวเลี้ยวหัวอะไรด้วย
อ่าทางตรงทางม้าลายหรืออะไรเงี้ยขาวแดงที่ช่วงเลี้ยว อย่างเงี้ย
แต่ขาวเหลืองก็ยังไม่มีใครโดนนะเขาก็
อ๋อขาวเหลืองไม่มีครับ
ไม่มี
ขาวขาวเหลืองเขาจะมาล็อกได้ไงอ่ะ แต่ป้ายรถเมล์ถ้าป้ายรถเมล์อย่างเงี้ยขาวเหลืองเขาก็เขาก็เอานะ เพราะว่ามันมันเป็นป้ายรถเมล์อ่ะ จะมาจอดไว้มันก็ไม่ได้
ครับ
เอาไปเสร็จไป เอาไปเสร็จไป
เนี่ยจอดทับทางม้าลาย
ไปเสร็จไปเนี่ยไปเสร็จผมไปจ่ายแล้วผมเดินไปจ่ายแล้วแต่ว่าเอาผมก็คุยในแง่ของผมแหละ
ตำรวจแจ้งข้อหา จอดรถในที่ห้ามจอด
อ่าผมถ่ายผมถ่ายผมถ่ายไปแล้วผมถ่ายไปแล้วผมถ่ายไปแล้วไม่เป็นไร
แล้วก็จอดรถทับทางม้าลาย
ครับแล้วก็ไอ้คันโน้นก็โอเค
อ่า
มันจะมีอีกคันนึง อ่ามันจะมีอีกคันนึงผมเห็นเบนซ์จอดอยู่เส้นม้าลายเหมือนกันเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายเลย
สภ. บางบัวทองเหรอ
ช่างเฟอร์นิเจอร์
เองก็คุยดีๆก็ได้
ตามคลิปเลย
เห็นว่ามีเลยว่าว่าตำรวจด้วย
คุยงานอยู่ผมรู้ว่าผมเหยียบเส้นแดงผมถอยไม่ได้คุณก็บอกสิครับว่า
ก็เขาบอกว่าทำไมไม่ไปล็อกคันอื่นด้วยอะไรด้วย
ไม่ใช่ว่าอาจจะเอาค่าปรับหรือไงอะไรอย่างเงี้ย
ผมถอยได้อะ คุณล็อกล้อผมทำไมเนี่ย
จากความรู้สึกของพี่ทนายเนี่ยที่มีรถเก๋งเนี่ยไปจอดทับทางม้าลายแล้วโดนตำรวจล็อกล้อเนี่ยในส่วนของพี่โป้งเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ครับในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายนะครับจะใช้ความรู้สึกก็คงจะตอบยากเอาตอบเป็นข้อกฎหมายดีกว่าครับคือกฎหมายจราจรเนี่ยเป็นกฎหมายเพื่อความปลอดภัยคือปลอดภัยทั้งตัวเราเองปลอดภัยทั้งคนที่ร่วมใช้ถนนหนทางปลอดภัยทั้งด้านชีวิต ร่างกายแล้วก็ทรัพย์สินนะฮะเพราะฉะนั้น กฎจราจรเนี่ยกฎหมายจราจรเนี่ยเป็นกฎที่ต้องปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะฮะกรณีที่ผมดูจากคลิปแล้วเนี่ยนะฮะก็ถือว่า ชายคนนี้มีความผิดตามพรบจราจรนะฮะคือจอดรถในที่ห้ามจอดจอดรถไปทับเส้นทางม้าลายนะฮะเจ้าพนักงานตำรวจที่เป็นตำรวจจราจรเนี่ยเขาก็มาดำเนินการตามขั้นตอนวิธีทางของเขาอันนี้ก็ถือว่าปฏิบัติถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะฮะประชาชนที่ทำผิดกฎหมายก็ต้องยอมรับว่าตัวเองผิดกฎหมายก็ต้องไปดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายไปเสียค่าปรับไปพบพนักงานสอบสวนส่วนที่ว่าจะไปชี้แจงกับพนักงานสอบสวนยังไงเนี่ยก็ไปอธิบายเหตุผลกับพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็จะมีดุลพินิจ ว่าจะปรับตามกฎหมายเท่าไหร่ยังไงถ้ากฎหมายเขียนว่าปรับห้าร้อยก็คงต้องปรับห้าร้อยแต่ถ้ากฎหมายเขียนว่าปรับ สี่ร้อยถึง หนึ่งพัน อันเนี้ยก็ไปอำนาจพนักงานสอบสวนอาจจะปรับสี่ร้อยก็ได้ปรับถึง หนึ่งพัน ก็ได้หรือไม่เกิน หนึ่งพัน ก็ได้ไม่ถึง หนึ่งพัน ก็ได้หรือกฎหมายเขียนว่าปรับไม่เกินห้าร้อยก็อาจจะปรับหนึ่งร้อยก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเราผิด ก็ต้องยอมรับความผิดแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานไปพบพนักงานสอบสวนเขานะฮะแล้วดูจากคลิปเนี่ยเห็นว่ามีมีการไปต่อว่าต่อขานตำรวจอีกอันนี้นอกจากกฎหมายจราจรแล้วอาจจะผิดกฎหมายอาญาข้อหาดูหมิ่นเจ้าพนักงานฮะเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะอัตราโทษก็จะมากขึ้นนะฮะเพราะงั้น ถ้ารู้ว่าผิดโดยเฉพาะกฎหมายจราจรเนี่ยนะฮะเป็นกฎหมายแห่งความปลอดภัยนะฮะ ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเคารพต้องใช้คำว่าเคารพเลยนะฮะกฎหมายจราจรเนี่ยเป็นกฎหมายที่เราต้องใช้ความเคารพเคารพต่อกฎหมายจราจรเพราะงั้นถ้ารู้ว่าผิดต้องปฏิบัติตามขั้นตอนของกฎหมายไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อเสียค่าปรับซะ ส่วนจะมากจะน้อยเนี่ยก็ไปอธิบายเหตุผลให้พนักงานสอบสวนท่านฟัง ถ้าพนักงานสอบสวนท่านมีดุลพินิจเห็นว่าอืมเราก็ไม่ได้เจตนาไม่ได้อาจจะผิดพลาดพลั้งเผลอไปหรือว่าไม่ได้ตั้งใจอย่างเงี้ยค่าปรับก็อาจจะลดได้นะฮะและอีกอย่างหนึ่งอย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าที่ จราจรเขานะตัวตำรวจจราจรเนี่ยเดี๋ยวจะโดนข้อหา ดูหมิ่นเจ้าพนักงานอีกนะฮะเพราะงั้นฝากไว้นะครับ กฎจราจรเป็นกฎของความปลอดภัยทุกคนต้องให้ความเคารพปฏิบัติตามกฎจราจรและยิ่งกฎจราจรตอนนี้ออกใหม่ล่าสุดเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมานี้นะครับโทษปรับหนักขึ้นนะครับเพราะงั้นต้องเคารพกฎจราจรนะครับทุกคนจะได้ปลอดภัยครับ